เช้าวันนี้ฝนตกค่ะ ดอกทิวลิปเขาบาน แต่ต้องมาเจอฝน ถ้ามีแดดนะคะ จะบานสวยมากๆเลยค่ะ ทิวลิปที่ทนแดดมากนะ ดู เยอะมากเลย เสียดายจัง ชุดแรกเจอฝน ต้นโบตันก็ต้นใหญ่สวยแล้วนะคะ ถ้าเจอแดดต้องพุ่งแน่เลยค่ะ กบเอาต้นลาเวนเดอร์ที่ตายแล้วมาคลุมดินไว้ เพราะว่าแมวเขาจะมาขุดทำเป็นส้วมนะคะ มีกระถางในบ้านนะคะ มีกระบะในบ้านแต่ว่าไม่เข้าค่ะ ชอบมานอกบ้านกัน ชอบเอาดอกันค่ะ ต้นรูบาร์บก็โตขึ้นมาแล้วค่ะ ปกคลุมต้นสีขาวๆเนี่ยนะคะ พิมูละดู ดอกไม้ไม่ได้เจอแดดเลย ต้นทิวลิปเรา ไฮยาซินก็กำลังจะโรยนะคะ ต้นวัลเล่กำลัง ลิลลี่วัลเล่กำลังขึ้นค่ะ ดอกสีขาว กบชอบเรียกว่าดอกเจ้าสาว เอาไปปักผมเจ้าสาว ก็พามาดูตรงนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นรูปหัวใจค่ะ ต้น Bleeding Heart ตอนนี้เป็นสีชมพูเขาเป็นดอกใหญ่แล้วนะคะ ดูค่ะ เป็นรูปหัวใจ สวยเลย ดกด้วยนะคะ ปีนี้ เหมือนไหมคะ เหมือนรูปหัวใจแล้วก็มีหยดน้ำไหมคะ สีชมพู ครั้งที่แล้วกบให้ดูสีขาวนู่นต้นข้างๆ เพราะว่าเขาบานก่อนสีขาวเนี่ย นี่เนาะ หัวใจขาว เหมือนมากเลยนะคะ เหมือนรูปหัวใจ เขาก็เลยเรียก Bleeding Heart ค่ะ ถ้าบ้านเราปลูกได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาไม่ตาย เขาเกิดใหม่ทุกปี ตัวนี้ก็เป็นป่ายังไม่ได้เข้าทำสวนเลย เกิดแล้วค่ะ บลูเบลปีนี้ ต้นนี้จะหอมนะคะ เกิดหมดแล้ว โอ้ย ต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ แตกเยอะแล้ว ครั้งที่แล้วก็ดอกสองดอกเองเนาะ ตอนนี้เยอะมาก แข็งด้วยนะคะเนี่ย กบชอบตรงที่เขาไม่สูงค่ะ สาวกสีม่วง โอ้ยดูกอนั้นค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่ง ต้นไม้ริมสระก็กำลังจะโผล่นะคะ พวกนี้ก็จะมีดอกสีแดงๆ สีเหลืองๆ สวยค่ะ หูยต้นนี้ปกติจะได้รับแสงแดดแล้วนะคะ สวยค่ะ ปีนี้พุ่มใหญ่ดกมาก ปกติแล้วกบจะตัดตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าได้ให้รับแสงแดด แต่ปีนี้ฝนตกแล้วก็อากาศหนาวตลอดเลย ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดตรงริมเลยนะคะ ริมสระ <laughs> พูดก็พูดไม่จบ ดูเขาไม่ได้รับแสง พวกที่เป็นกระถางนี่ยังไม่เกิดเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกลงมาอีกแล้วค่ะ ก็เลยกลับเข้าบ้านไปทำกับข้าวกลางวันก่อนนะคะ วันนี้กบกินซุปมิโซะค่ะ แล้วก็มีลวกผักโขม เอาไว้กินกับน้ำพริก แล้วก็มีหมูทอดกระเทียมพริกไทย แล้วก็ไข่ดาวเค็มค่ะ ตอนนี้กบก็มากรอกน้ำนะคะ จะเอาไปทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ เลือกใช้น้ำจากบ่อปลาของเรา แล้วก็น้ำจากธรรมชาติ และอีก2ขวดกบก็เอาน้ำจากน้ำฝนนะคะ ที่เขาอยู่ตามกระบะตามกล่องอะไรพวกนี้นะคะ ที่มันอยู่ข้างนอกเป็นน้ำฝนนะคะ ลองดูว่าน้ำแบบไหนจะเกิดสีได้เร็วค่ะ เสร็จแล้วกบก็จะมาวางไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาเจอแดด กบมีแค่ประตูฝั่งนี้ที่มีแดดนะคะ ก็เลยจะเอามาวางไว้นอนไว้แบบนี้นะคะ แล้วทุกเช้ากบก็จะมาเปิดเพื่อให้แก๊สเขาออก แล้วก็เขย่าเขย่าขวดนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนสีเพราะว่า เป็นเพราะน้ำที่เราใส่หรือว่าเขาจะเปลี่ยนสีเพราะ เขาเจอแดดก็ไม่รู้ค่ะ ก็จะวางไว้แบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เนาะถ้าเขาเปลี่ยนแสดงว่าเราประสบความสำเร็จ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่ามันจะเปลี่ยนอีกในประมาณ1ปีก็ต้องทำต่อไปค่ะ กบอยากได้หัวเชื้อเอามาไว้ใส่ผักเรานะคะ มันก็จะติดยากเป็นยากหน่อย เพราะว่าเราอยู่เมืองหนาวนะคะ ไม่ค่อยมีแดด อากาศไม่ค่อยร้อน เชื้อก็ไม่มีนะคะ ถ้าอยู่ไทยก็น่าจะมีหัวเชื้อไปซื้อมาแล้วก็เอามาต่อๆกันก็ได้นะคะ อันนี้เราทำเอง วันนี้กบก็ทำ น้ำ EM ของเราเสร็จแล้วนะคะ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ กบก็หวังว่ามันจะเป็นสีให้นะคะ เพราะว่าเคยทำแล้วก็ไม่เคยเป็นเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ค่อยมีแสงแดดนะคะ แล้วก็ไม่มีหัวเชื้อด้วย มันหาซื้อไม่ได้ด้วย ก็เลยทำเอง แต่ทำทีไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จค่ะ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นไหมเนาะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ